เต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สำหรับบรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้อง อากาศลมเย็นนะ ลมเย็นๆ สบายๆ นะครับพี่น้อง บรรยากาศก็ประมาณ 19 20 องศานะฮะ 19 20 ก็เย็นสบายสดชื่น ไม่หนาวเกินไป <laughs> ไม่ร้อนเกินไป ดูท้องฟ้าโล่งโปร่งนะฮะ บรรยากาศโล่งโปร่งสบายเลยนะครับ สำหรับเช้านี้บรรยากาศใส่บาตรยามเช้าก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ